สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง My Ubon Family นะคะ วันนี้พาทุกคนมาดูน้องน้อยกับพี่ชาย แอบเล่นกันอีกแล้วค่ะ คลิปก่อนโน้นที่เคยลงไปเนาะ ก็จะแอบเข้าไปอยู่ในกล่องส่งพัสดุ ดูคลิปนี้สิคะ แอบเข้าไปอยู่ในถุง ทำอะไรกันนะลูก ทำอะไรกัน พี่ลักกี้ ความดื้อความซนของพวกหนูเนี่ย โอ้ย จะดื้อกันไปถึงไหนลูก ไม่เห็นน้องน้อยเลย น้องน้อย ความดื้อความซนของหนูเนี่ย โอ้ย มามีมองไม่เห็นเลย น้องน้อยอยู่ไหนเนาะ ไหนให้มามีเปิดดูหน่อยสิ น้องน้อยอยู่ไหนเนาะ น้องน้อยอยู่ไหนเนาะ จ๊ะเอ๋ ลูกใครวะ เออ พี่ลักกี้ พี่ลักกี้อยากมาแกล้งมามี พี่ลักกี้มาดึงกางเกงมามีได้ไงลูก ใจครับลูก วันนี้หนูดื้อเหรอลูก วันนี้เข้าไปในถุงพลาสติกถุงใหญ่ๆแล้วลูก โอ้ย อย่างนี้มามีก็หิ้วไปได้แล้วเนี่ย หิ้วไปไหนเนาะ หิ้วไปขายแล้วลูก ขายของตลาดแล้วลูก โอ้ย คนทำอะไรเนาะ จ้อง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  อ้าว จัดไปทั้งสองคนเลยทีเนี้ย ทั้งสองตัวเลยทีเนี้ย พี่มิกกี้ โอ้ย เด็กน้อยนี่มันดื้อจริงๆเลย เด็กน้อยนี่มันดื้อจริงๆเลย ให้ดูหน่อย ทั้งจะกล่องพัสดุ ทั้งจะถุงพลาสติก ใช้มามีทำยังไงกันนี่ ดื้อมากเลยทั้งสองคนเนี่ยฮะ พี่ลักกี้ก็เวลามามีถ่าย หนูชอบมาดึงเสื้อผ้าตลอดเลย น้องน้อย น้องน้อยเอาคลิปซนๆมาให้ทุกคนดูใช่ไหมครับ เอาคลิปซนมาให้พ่อพ่อแม่แม่ดูใช่ไหมครับ ใครชอบดูหนูเล่นแบบนี้ <laughs> ใช่ไหมครับ ก็เข้ามาดูเลยนะครับทุกคน วันนี้เอาใจใส่ถุง เดี๋ยวมามิหิ้วไปทิ้งเลย หิ้วไปทิ้งเลยเด็กน้อยนี่ใช่ไหมลูก ค่ะ ก็แค่เอาความดื้อความซนของเด็กน้อยมาให้ทุกคนดูเนาะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายค่ะ เหมือนเดิม เพราะว่าเป็นคลิปเด็กๆเนาะ เป็นคลิปสัตว์เลี้ยง ก็แค่ความสนุกความสนานเพลิดเพลินกันนะคะ อย่าคิดอะไรมากเนาะ แต่ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราช่อง My Ubon Family ให้พี่ลักกี้ น้องมิกกี้ พี่บ๊อก พี่แซนดี้เหมือนเดิมค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ